วัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการทำ Pivot Table นะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนให้สินค้าตัวนี้เป็น Pivot Table ก่อนนะคะ โดยการกดที่ช่องใดช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปกดที่ Insert ค่ะ แล้วก็กด Table โอเค แล้วมันก็จะเป็นช่องที่สลับสีให้เราขึ้นมานะคะ ถ้าเรากดในตารางมันจะขึ้น เป็น Table Design ให้เรานะคะ ถ้าเรากดนอกตารางมันจะไม่ขึ้นนะคะ สมมุติว่าเราอยากรู้สินค้านะคะ สินค้าของเราเป็นอาหาร เราก็คลิกตรงสินค้า มากดตรงอาหาร แล้วก็กดตรงโอเคค่ะ มันจะแปลงให้เราเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราจะมาทำให้มันเป็น Pivot Table นะคะ ก็คือมันจะแยกออกมาให้เราอีกชีตหนึ่งนะคะ ก็โดยการกดช่องใดช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็มาที่ Insert นะคะ แล้วก็มาที่ Pivot Table นะคะ มันจะขึ้นเป็นช่องนี้ให้เรานะคะ มันจะเป็น New Worksheet นะคะ ให้เรากดโอเคค่ะ มันจะแยกออกมาเป็นอีกชีตหนึ่งให้เรานะคะ มันจะขึ้นหน้านี้ เราสามารถเลื่อน Pivot Table ออกมาข้างนอกได้นะคะ ให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้น Pivot Table ตัวนี้นะคะ มันจะทำให้เรารู้จำนวนของสินค้าผู้ขาย แล้วก็ราคาต่อชิ้น รู้จำนวนของทุกอย่างเลยนะคะ โดยการมาที่ value นะคะ นี่ค่ะเป็นไอ้นี่ของ Sigma เราจะลองเอาลูกค้า เอาจำนวนชิ้นนะคะมาที่ value ค่ะ มันจะเป็นจำนวนชิ้นให้เราก็คือรวมมาให้เราเลยนะคะ นี่จะให้ดูชีตก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าเราอยากทราบราคาสินค้านะคะ เราก็มาที่ลากสินค้ามาที่ row เลยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นทั้งหมดค่ะ มันจะมีหลายแบบนะคะ filter คอลัมน์ row แล้วก็ value ค่ะ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกมาใส่ที่ช่องไหนนะคะ อย่างเช่นเราจะเอาผู้ขายมา มันก็จะแยกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดแค่สินค้าออกไป มันก็จะเป็นผู้ขายในช่อง row นะคะ แล้วเราอยากทราบยอดขายนะคะ เราก็มาคลิกที่ช่องนี้ เราก็จะพิมพ์ยอดขายนะคะ เราก็จะมากดแค่ตรงราคาต่อชิ้นนะคะ แล้วก็คูณกับจำนวนชิ้นนะคะ ก็คือ เก้าสิบคูณหกนะคะ มันก็จะได้รวมออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าถ้าเราอยากรีเซ็ตก็แค่คลิกขวานะคะ มาที่ รีเซ็ตนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเอายอดขายมาที่ช่องอ่า value นะคะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ก็คือรวมยอดขายทั้งหมดที่เรารวมในหน้าชีตเมื่อกี้เลยนะคะ จำนวนสินค้าก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ลากมาที่ช่อง row นะคะ นี่ค่ะ เราจะลองเอา อ่า เราจะเอาจำนวนชิ้นออกนะคะ แล้วก็จะเอาสินค้ามาอยู่ที่ช่องคอลัมน์นะคะ มันจะขึ้นเป็นจำนวนยอดขายแบบนี้นะคะ และเราอยากทราบวิธีชำระเงินนะคะ เราจะเอามาใส่ในช่องฟิลเตอร์นะคะ มันจะขึ้นมาในคอลัมน์นี้นะคะ แล้วเราอยากรู้ว่าแบบเราจะใช้เป็นการจ่าย credit card หรือว่าเป็นเงินสดนะคะ เรามาคลิกตรงชำระเงินค่ะ เลือกเป็นเงินสดนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเป็นแบบนี้ก็คือเป็นจำนวนเงินสดนะคะ มันจะแตกต่างจากการใช้ credit card จ่ายนะคะ แล้วก็เราจะมาทำ อีกชีตหนึ่งนะคะ ก็คือชีตหน้านี้นะคะ โดยการดับเบิลคลิกที่ช่องใดช่องหนึ่งก็ได้นะคะ มันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้ก็คือมันจะมีวันที่ลูกค้าผู้ขาย สินค้า ราคาต่อชิ้นจำนวนชิ้น วิธีการชำระเงินและยอดขายค่ะ มันจะเพิ่มออกมาเป็นชีตที่สองให้เรานะคะ พวกนี้เราสามารถเปลี่ยนสีให้มันได้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีกันนะคะ ช่องที่เป็นสีเหลืองนี้มันจะเป็นการรวมของ เอ่อ ช่องที่เป็นสีเหลืองมันจะเป็นการรวมของ เอ่อ หนังสือตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็เป็น เงินสด เป็น ซัมขอไข่นะคะ นี่ค่ะก็คือ นี่เป็นช่องของผู้ขายขอไข่ วิธีการชำระเงินแล้วก็ สินค้านะคะ ที่เป็นหนังสือเงินสดนะคะ เราจะมาเปลี่ยนสีให้แต่ละช่องกันนะคะ ยอดขายทั้งหมดที่เรากำลัง ก๊อปอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะมาขึ้นตรงซัมตรงข้างล่างนี้นะคะ เป็นรวมก็คือ หกห้าหกศูนย์ นะคะ ก็คือตามช่องสีเหลืองที่เราได้มาร์กไว้ตรงนี้เลย แล้วเราสามารถคำนวณได้อีกแบบนะคะ โดยการคลิกขวาตรง sum of ยอดขายนะคะ แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเป็นแบบไหน เดี๋ยวหนูจะเลือกเป็นของ Max นะคะ แล้วมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าของ Max นี่มันจะคำนวณได้ยากกว่านิดนึงนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเราสามารถ Copy ให้มาทั้งมาเป็นสองชีตได้นะคะ ก็คือโดยการ Copy ตรงนี้ Ctrl C แล้วก็มาตรง Ctrl V ตรงช่องว่างนะคะ มันก็จะได้เป็นสองช่องขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าเวลาเราคำนวณมันก็จะเท่ากันนะคะ เราสามารถเพิ่มลูกเล่นได้หลายอย่างเลยนะคะ ถ้าเรามาที่ show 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 value add นะคะ เราจะมากดอยู่ที่เปอร์เซ็นต์มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะคะ แต่ว่าจำนวนของทั้งสองอันนี้มันก็เท่ากันนะคะ แค่ว่าเราจะ อันนี้เป็นของเป็นเงินสดค่ะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนสีช่องนี้นะคะ เพื่อให้ไม่งงนะคะ ว่าแบบมันรวมกันได้แค่นี้ค่ะ เราก็ทราบยอดขายแล้วนะคะ แล้วก็มันยังมีหลายอีกวิธีนะคะ ที่แบบว่าสามารถคำนวณได้หลายแบบค่ะ นี่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า นี่ค่ะ เปอร์เซ็นต์ row นะคะ มันก็จะมาขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ตรงที่มาร์คสีเหลืองก็คือจำนวนของเงินสดขอไข่แล้วก็หนังสือนะคะ เราจะมาเปลี่ยนสีกัน แล้วก็มีอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอันนะคะ ที่เป็นลูกเล่นได้ก็คือ percent off มันจะให้เราเทียบระหว่างผู้ขายกับตัวนี้นะคะ เราจะเราจะเทียบเป็นกอไก่ขอไข่คอควายหรือว่างองูก็ได้นะคะ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ตรงข้อมูลข้างบนนะคะ ที่หนูคลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แบบนั้นนะคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ ถ้าเราเทียบใน percent off นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็สอนจบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ